วันนี้ข้าต้องเป็นใหญ่ในโลกล่าให้ได้ เฮ้ย เฮ้ย กระตุก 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 โอ้ยโอ้ยเป็นไร เป็นไร เป็นไรเฮ้ย ข้าต้องเป็นใหญ่ โอ้ย เกือบได้กิน เกือบได้กิน วันนี้เราจะมา หาทีมไทยนะครับ แล้วเราจะยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน เพื่อนไทยเอ๋ย อีกไม่นาน ข้าจะไปหาเจ้า โอ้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  เฮ้ย เฮ้ย นี่คนไทยนี่นะ เฮ้ย อย่า อย่า อย่าทำร้ายข้า เราคนไทยด้วยกัน เราต้องรักกัน สามัคคีปองดองเป็นพลัง อ้าว ส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณ โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอ้ย อย่า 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 เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เอื้อ โอ้ย ขอบคุณมากครับ อยู่นิ่งๆอ๋อตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นว่าไง วันนี้ ตรงนั้นว่าไง เอ้ย เอ้ย ขอกินหน่อย ขอกินข้างบนหน่อย เอ้ย ชิบหาย ชิบหาย คงไม่ไหว เอ้ย แย่แล้ว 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 คนไทยของสัก โอ้ย มันเอ้ย เย่ข้างบนข้างบนอย่า อย่า อย่า อย่าเข้ามา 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 เอ้ย อย่าตายหมู่เอ้ย เอ้ย คนไทยเอ๋ย พวกเจ้าอยู่ที่ไหนกัน เรามาลบด้วยกันเถอะเอ้ย โอ้ มีคนระเบิด โอ้ โอ้ เอาไงดีวันนี้ เอาไงดีวันนี้ เฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว ไม่ทัน ไม่ทัน เอ้ย นี่มันดงอะไรกันนี่ โอ้ โอ้ ตรงนี้อันตรายแล้ว จุดนี้อันตรายนะ จุดจุดนี้ โอ้ย นี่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 อ้าว อ๋อชุลมุน โอ้ โอ้ ดงอาหาร โอ้ย ตัดหน้า เฮ้ย มา เด็กมีนประจันบาน โอ้ เด็กมีนในตำนาน เด็กมีนผู้แข็งแกร่ง ข้าจะ ยิ่งใหญ่ให้ทั่วโลกได้ประจักษ์รับรู้ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ มีความเวิร์ดอย่างสูงเบนเทนยา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เดี๋ยวตายหมู่กันนะเว้ย อย่าเข้ามาหาข้า เดี๋ยวตายหมู่ ตอนนี้เป็นเป้าสายตาแล้ว โอ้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  อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เอ้ย เอ้ย บอกว่าอย่าเข้ามา เดี๋ยวตายหมู่ อ่าขอบคุณนะเบนเทนโอ้จรุจตุรเทพ โอ้เพื่อนไทยช่วยเพื่อน อ่าทีมไทยด้วยกันอ่าทีมไทยทีมไทยขอบคุณครับ โอ้ย อ่า อ้าว ทำไมคนไทยทำข้าอย่างนี้ คนไทยมันต้องรักกันเซ่ โอ้ยอ่าขอบคุณครับ รอรอรอลมล่างรอลมล่างต้องหลบในดงเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นยาตรงนั้นยาตรงนั้นยา เฮ้ยกินกินกินโอ้อันตราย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 โอ้ เอาว่าไงวันนี้โอ้ยอด เราจะต้องเติบใหญ่ก่อนที่จะไปกินใครเขา เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเดี๋ยวตายหมู่โอ้เฮ้ยนั่นมันคนไทยนี่นะเฮ้ย ไม่ได้กินกันเลยวันนี้โอ้ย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  โอ้ โอ้ยอันตรายอันตรายโอ้ย ชิบชิบขอบคุณครับโอ้ย เฮ้ยโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอ้ย เด็กหนึ่งคนนี้จะกู้หน้าชูตาชาติไทยเราคืนมาให้ได้ เราต้องมีทีมเราต้องมีทีมเราต้องโชว์ว่าความสามัคคีมันเป็นอย่างไร เราต้องโชว์ให้โลกเห็นว่าความสามัคคีมันมีพลังขนาดไหน วันๆก็ได้แต่เก็บไอ้จุดนี่ไป เท่านั้นล่ะ เอ้ยนี่มันอะไรกันนี่มันอะไรกันโอ้ ทำอะไรกันเนี่ย เอ้ยอย่าเข้ามา เอ้ย เอ้ย โอ้ขอบคุณมากโอ้ยได้มาหน่อยหนึ่งโอ้ย อย่างน้อยเราก็ได้ทรัพยากรมาเพียงพอที่เราจะเติบโตต่อไปเอ้ย หามุมหามุมสงบอยู่ เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าลงมาโอ้คนไทยคนไทย คนไทยช่วยกันคนไทย คนไทยทีมกันคนไทยทีมกันอ่า เอ้ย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  เอ้ยอย่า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 เครื่องบินอย่าเครื่องบิน เครื่องบินเครื่องบินไปไกลๆ เราก็ตามหาเพื่อนเราไม่เจอ เราได้พลัดพรากจากกัน ง้อคำแพงเพื่อนกันครับ นานเป็นไง เฮ้ย ทีมทีม ทีมเพื่อนกันโอ้โอ้โอ้นี่ละ คนไทยหลายคนมันต้องทรยศกัน เราเป็นคนไทย โอเคพูดต่อ เราเป็นคนไทยเหมือนกันด้วยไม่ใช่เหรอ และทำไมเราต้องหักหลัง ประเทศชาติของเรา เฮ้ย เอลเจ็ดขอกินหน่อยอ้าววืด โอ้ยหลบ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 โอ้ยคำแพงคำแพง คำแพงจำเราได้ไหม คำแพงจำเราได้ไหมขออาหารหน่อย ถ้านายจำเราได้ แต่นายคงจำเราไม่ได้เพราะเราตัวเล็กเกินไปนายไม่สามารถอ่านชื่อเราได้ เราจะขยายร่างเดี๋ยวนี้แหละ คำแพงทีมกัน โอ้ย เฮ้ยขอขอขอไปซุ่มเออนิดนึง เอ้ย เอ้ยอ่าได้มาหน่อย เฮ้ยอ่าเออขอบคุณครับโอ้ย เออว้า เฮ้ยโหทีมไทยทีมไทยช่วยกันไหมเฮ้ย เฮ้ยข้างล่างข้างล่างไก่ฟ้า ไก่ฟ้าอย่ามาทางนี้ ยุงยุงยายุงยาเฮ้ยหมาป่าหมาป่ายาเอ้ย โอ้เด็กป ห้าก็เล่นนะแถมติดที่สามด้วย โอ้โหน้องนี่เก่งกว่าพี่จริงๆเลย น้องนี่สุดยอด เดี๋ยวพี่จะไปตามหาน้องนะ ถ้าพี่มีชีวิตรอดโอ้ขอบคุณครับโอ้ ว้าว what the fuck โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากทีมไหมทีมไหมอ้าวชิบหายชิบหายโอ้ยเกือบชิบหายโอ้ทำอะไรกันอ้าว เฮ้ยอาหารว้าวอาหารอาหารโอ้โอ้ขออาหารก่อนเอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ทิ้งอาหารไว้ เอ้ยเออขอบคุณขอบคุณขอบคุณ อ่าขอบคุณครับ เอ้ยเอ้ยกินไม่ได้ เอ้ยชิบหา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 ยอย่ามาอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวล่อแดกแม่งเอ้ย ล้มล่างแล้วล้มล่างแล้วอ่าเอาไงเอาไงจะล้มล่างแล้ว อ๋อเอาไงเอาไงเอาไงวันนี้ เฮ้ย เฮ้ยข้างล่างข้างล่างสมรภูมิเดือดเอ้ยนี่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  โอ้ยชิบหายไปใหญ่โอ้ย เอ้ยชิบหายอุ้ยคนไทยคนไทย คนไทยเอ้ยชิบหายอันตราย โอ้ยขอบคุณครับ โอ้ยเอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่ไม่มีให้กด กดไปเลย